สวัสดีค่ะหวานหมู by หมูหวานวันนี้นะคะพามาที่หมู่บ้านวิสตาพาร์คนะคะอยู่แถวแจ้งวัฒนะค่ะมาพบกับนักร้องสาวคนหนึ่งนะคะโอ้โหสวยเซ็กซี่นะคะนามว่าเบ้นพริกไทยนะคะซึ่งนอกจากจะมีความสามารถในการร้องเพลงนะคะความสามารถในหลายๆด้านแล้วเนี่ยหมูหวานว่าเขายังมีความสามารถที่ซ่อนอยู่ที่ทำให้หมูหวานเนี่ยต้องไปขุดคุยแคะออกมานะคะในช่วงหมูหวานชวนคุยนะคะแล้ววันนี้เนี่ยน้องเบนเนี่ยเขาก็จะทำเมนูพิเศษนะคะเป็นเมนูหวานนะคะเป็นขนมเค้กนะคะในช่วงหมูหวานชวนคุกอีกด้วยนะคะแต่ว่าอันดับแรกเลยนะคะเราไปพบกับช่วงหมูหวานชวนชิมก่อนนะคะ และวันนี้นะคะหมูหวานก็พามาชิมอาหารเวียดนามค่ะ ชื่อว่าร้านนามนะคะเป็นอาหารเวียดนามแท้ๆจากคนเวียดนามเลยนะคะและตอนนี้หมูหวานก็นั่งอยู่กับเจ้าของร้านนะคะคุณแอบบี้สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วคุณแอบบี้เนี่ยเรา import มาจากฮานอย
เวียดนามเหมือนกันค่ะ
นะฮานอยเธอเป็นคนฮานอยแท้ๆชื่อเวียดนามของคุณแอบบี้คือ
ชื่อแทงหังค่ะ
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าพระจันทร์
โอ้ยแปลว่าพระจันทร์
ค่ะ
น่ารักที่สุดเลยนะคะร้านอาหารเวียดนามที่นี่เนี่ย มีจุดเด่นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะจุดเด่นของเราก็คืออาหารในรสชาติจะเป็นรสชาติดั้งเดิมต้นตำรับจากเวียดนามแล้วก็หนูจะเลือกเมนูดังๆจากทั้งสามภาคอะค่ะมาลงในเมนูที่นี้ให้
อือฮึ ค่ะ อืม
คนไทยได้มีโอกาสได้ลอง
อืม
ชิมอะค่ะ
ค่ะเพราะว่าเมื่อสักครู่หมูหวานได้คุยกับคุณแอบบี้นะคะก็บอกว่าอาหารเวียดนามในบ้านเราหลายเมนูเลยเราไปหาในเวียดนามเนี่ยไม่มีเพราะว่าเป็นอาหารเวียดนามที่ดัดแปลงแล้วสำหรับคนไทยแต่ว่าในร้านนี้เนี่ยจะสรรหาแต่เวียดนามแท้ๆทั้งนั้นเลยนะคะเรามาเริ่มต้นกันด้วยเมนูไหนดีล่ะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้
โอ้อันนี้เกี๊ยวนึ่งกุ้งสุดเว้อะค่ะ ก็จะ เจอบ่อยที่เมืองเฮว้ที่เวียดนามสมัยก่อนเป็นอาหารในวังนะคะ
อืมอืม อืมก็อันนี้เป็นสูตรเวซึ่งอยู่ภาคกลางนะคะแล้วก็ถัดมาเนี่ยดูเมนูเพื่อสุขภาพมากๆเลย
ค่ะ สุดเวภาคกลางค่ะ ค่ะ นี่เป็นของฮอยอาน
ค่ะ
เราตั้งชื่อว่าสามสหาย
สามสหาย
แต่ว่าเหมือนเขาบอกว่าเป็นเพื่อนสามคนอันนี้ก็เป็นอาหารของเจ้าบ้านเลยค่ะ
อือฮึ อันนี้ชาวบ้านชาวบ้านเลย
เจ้าบ้านจะชอบ
อ่าฮะแล้วก็น้ำจิ้มล่ะคะเป็นแบบไหน
น้ำจิ้มก็จะเปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดนิดๆค่ะ
อืมนะคะ
ก็จะจิ้มจะเข้ากัน
แล้วอันนี้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นข้าวเกรียบ
คนไทยอาจจะคุ้นเคยกับหน้าตาแบบนี้นะคะ
ใช่ คืออันนี้ข้าวเกรียบปากหม้อของฮานอยเลยคือปกติเนี่ยที่เมืองไทยจะเห็นว่าเขาทานกับน้ำจิ้มแบบมีหัวไชเท้า
ค่ะ อืม อือฮึ
ซอยอย่างนี้แล้วก็จะเปรี้ยวมาก
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยจะหวานนิดๆ แล้วก็เวลาทานเนี่ยต้องใส่น้ำจิ้มเยอะๆหน่อย
อ่าฮะ อืมนะคะ แล้วก็อีกอันนึงอันนี้ไง
ค่ะ โออันนี้เป็นอาหารพิเศษมากของภาคกลางของจังหวัดดานังเป็นขนมเบื้องดานังอะค่ะจำแตกต่างกับขนมเบื้องที่เราเจอที่เมืองไทย
ดานัง ค่ะ
อย่างอาหารเวียดนามที่เมืองไทยขนมเบื้องจะมาเป็นชิ้นใหญ่อย่างนี้ฟูๆอันนี้เป็นคืออันนั้นจะเป็นสูตรของไซงอน
ใช่ใช่ อืม
แล้วก็ดัดแป้งไปแล้วแต่ตัวนี้คือของดานังแท้ๆเลย
อืมอืม ดานังแท้ๆจะ
ใช่จะมีกุ้งและถั่วงอก
อ่าฮะจะไม่กรอบมากเกินไปแล้วน้ำจิ้มนี่มีส่วนผสมของอะไรบ้างอะคะ
จะเป็น อ๋อน้ำจิ้มนี้ก็จะมีถั่วค่ะตับไก่นิดๆจะเพิ่มความเข้มข้น
อ๋อ อื
แล้วก็รสชาติจะหอมค่ะแต่นิดเดียวไม่เยอะค่ะ
ม อืมอืม ค่ะแต่ว่า เมนูนี้เนี่ยรับประทานคล้ายๆแหนมเนืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเวลาทานก็จะมีนี้แต่ของเรา
แผ่นแป้งเหมือนแหนมเนืองเลยนะคะแต่ว่าน่ารักตรงที่ว่าชุบน้ำมาพรมน้ำเรียบร้อยแล้วก็วางเป็นชั้นๆไม่ติดกันอันนี้มันจะเป็นปัญหาของประเทศชาตินะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือหัวปรีใช่ไหมคะอันนี้เอามาทำอะไรนะ
ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้ยำสลัดหัวปีไก่ย่าง
ค่ะ
ขมิ้นสลัดรสชาติจะ จัด
อืม
จัดเลยค่ะค่ะ
เหมาะกับคนทานเผ็ดอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งมองข้ามไปได้นะคะอันนี้คือซุป
ใช่ค่ะน้ำซุปซุปปูเส้นผมนางฟ้าค่ะ
ปูเส้นผมนางฟ้า
ค่ะ
ซึ่งเส้นผมนางฟ้าเนี่ยคืออะไรคะอธิบายนิดนึง
อันนี้คือผักชนิดหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
คือ เวลาเขาออกดอกอย่างเงี้ยดอกจะดูเหมือนเส้นผมจะยาวแล้วก็เส้นบางๆเหมือนเส้นผมเลยค่ะ
อืม อืม
อันนี้ก็หนู import มาจากฮอยอาน
อ๋อ
ภาคกลางก็จะเจอต้นนี้เยอะเขาเรียกว่าตอกเตียนในช่วงฝรั่งเศสก็เข้าไปที่เวียดนามเนี่ยค่ะก็จะมีอาหารของเขาเข้าไปด้วย
ค่ะ
แล้วทีนี้หนูก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงเอาตัวตอกเตียนนี้
อืม อ่าฮะ
มาใส่ในซุปปูของฝรั่งเศส
อ
ค่ะแล้วทุกวันนี้คนเวียดนามเขาชอบมากเลยซุปปูนี้ค่ะ
ืม อืมนะคะ
ค่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือนี่ไง
โอ้อันนี้ต้มยำปลาสูตรไซงอนนะคะอันนี้เข้าไปภาคใต้ละ
อ่า พิเศษยังไงคะ
ไอ้ต้มยำเนี้ยรสชาติจะไม่ได้เผ็ดมากเหมือนที่เมืองไทยแต่ว่ากลิ่นหอมจะเราใช้ปลาบึกอะค่ะ
อือฮึ อืม อืม
กลิ่นหอมนี้มาจากผักกระแยง
ผักกระแยง
ค่ะผักกระแยงนี้หนูก็จะเอามาจากเวียดนามแล้วก็ปลูก
ปลูกในเมืองไทยได้
ที่บ้านเลยปลูกที่นี้ได้
อันนี้ล่ะคะ
อ๋ออันนี้ก๋วยจั๊บยวนค่ะ
ก๋วยจั๊บยวนที่เรารู้จักกันดี
อันนี้ ค่ะแต่ว่า
แต่ว่าสูตรที่นี่ต่างจากที่อื่นยังไงล่ะคะ
สูตรที่นี้เวลา หนูทำอันนี้ก็จะใส่พริกไทยเข้าไปต้มในน้ำซุปด้วยทำให้รสชาติจะถึงค่ะเผ็ดแต่ถึง
อืม อืม ส่วนเครื่องดื่มเนี่ยที่นี่ก็จะมีมาแล้วพลาดไม่ได้เลยก็คือกาแฟแบบเวียดนามเนี่ย
กาแฟเวียดนาม
ไม่มีที่อื่นในประเทศไทย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะอือฮึ
อย่างนี้กาแฟไข่นะคะ
ค่ะ
ค่ะเวลาทานก็
ไข่เนี่ยก็จะตีตีไข่แล้วก็ โรยลงไปรสชาติก็จะเข้มข้นขึ้น
ค่ะแล้วก็ ค่ะแล้วก็เติมนมสดนิดๆค่ะ
อ่าฮะถ้าชอบหวานก็เติมไซรัปลงไปหน่อยนึง
ใช่ค่ะ
อีกอันนึงเนี่ยก็คือค็อกเทลสุดพิเศษของที่นี่
ค่ะพี่หมูหวานพูดชัดเลยค่ะพี่หมูหวานลองพูด
โซดา <laughs> เหมือนไหมเหมือนไหม
อุ้ยชัดจริงๆอ่ะ
แสดงว่าไปเป็นสะใภ้เวียดนามได้ใช่ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> อันนี้พิเศษยังไงบ้างอะ
โอ้อันนี้ก็ลูกโซดานี่หนูก็ import มาจากเวียดนามปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวช่วงเดือน6 7 8
ดานี่แปลว่าเย็นนะคะโซนี่ก็ชื่อของผลไม้นะคะซึ่งจะมีรสเปรี้ยวๆคล้ายๆเบอร์รี่ของทางเมืองนอกทางยุโรปนะ
แปลว่าเย็นค่ะ แต่ว่าชื่อของลูกนั้นค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เมื่อกี้หมูหวานก็ได้ชิมไปแล้วอร่อยมากนะคะแล้วทีนี้ของหวานที่นี่เนี่ยก็มีแบบของเวียดนามแท้ๆเลยก็คือ
ค่ะ ก็จะมีกล้วยเผาเหลาร่ำค่ะ
อันนี้ก็จะออกแนวคล้ายๆเฟรมเบ้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะก็คือเอาเหล้าลำใส่ลงไปแล้วก็ไฟลุกพรึบขึ้นมา
แล้วก็ ใช่ค่ะเด็กอย่างอายุ14 15อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยชอบไปนางทาน
รับรองว่าอันนี้เป็นสูตรของเวียดนามแท้ๆนะคะแต่ว่าผสมกับฝรั่งเศสนิดหน่อย
ค่ะ นิดหน่อยค่ะ
เอาละค่ะโอ้โหร้านนี้มีอาหารที่น่าติดตามเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมจะมาชิมที่นี่เนี่ยบอกทางมาร้านนิดนึงนะคะ
ค่ะก็จะถ้าบางนาตราดเนี่ยก็จะเห็นเมกะบางนานะคะยูเทิร์นตรงนั้นเลยแล้วก็ตรงไปเห็นซ้ายมือเป็นไทยวัสดุเลยไทยวัสดุไปก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยบางนาตราด66ค่ะหรือว่าจะเรียกว่าซอยรักวินิตบางแก้ว
อ๋อถ้าพูดคำว่าราชวินิตบางแก้วปุ๊บคนก็จะรู้ส่วนใหญ่จะรู้จักนะคะพอเข้ามาเนี่ยก็ผ่านโรงเรียนราชวินิตมานิดนึง
ค่ะเข้าไปเรื่อยๆก็เจอร้านเรา ค่ะ ค่ะ ค่ะนิดนึง
ร้านก็จะอยู่ขวามือเลย
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้หมูหวานขอบคุณเจ้าของร้านมากๆเลยนะคะเจ้าของร้านสวยอาหารอร่อยด้วยสวัสดีค่ะนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
และตอนนี้หมูหวานก็นั่งอยู่กับแขกรับเชิญค่ะเธอเป็นสาวสวยเอ็กเซ็กซี่ <laughs> นามว่าพริกไทยเบนซ์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่หมูหวานด้วยนะคะ
ชื่อจริงของเธอก็คือสาวิตรีมีนะวานิช
มีนะวันนี้
คนก็จะรู้จักกันในนามเบนซ์พริกไทยใช่ไหมคะวันนี้เรามีนัดกันในวันที่ฝนตกพรำๆด้วยนะคะ
ใช่ อากาศอบอ้าว
โรแมนติกมากๆ <laughs> แต่ว่า ยิ่งตกยิ่งร้อนไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องเบนเนี่ยเขาก็มีผลงานซิงเกิลออกมาล่าสุดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ซิงเกิลล่าสุดคนเพิ่งจะโสดนะคะ ก็ตอนนี้ก็ได้ on air แล้ว
ซึ่งตรงกับความเป็นจริงของเราสองคนในตอนนี้เลยนะคะเพิ่งจะโสดค่ะ
ใช่ค่ะ โสดเหมือนกัน
<laughs> จริงว่า นะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงผลงานที่ผ่านมานะคะว่าเบนซ์เนี่ยเข้าสู่วงการเพลงแล้วก็อยู่ในสังกัดค่ายนี้ได้ยังไง
ค่ะ
อือฮึ
ก็ตอนแรกเลยนะคะเริ่มจากซิงเกิลแรกที่ออกไปเนี่ยก็คือเพลงรักสามเศร้า
ค่ะ
ที่ทำให้แบบทุกคนพอรู้จักว่าอ่ะ
มาถึงก็รักสามเศร้าเลยนะ
ใช่ <laughs> ก็แบบเหมือนกับว่าหลายๆคนก็รู้จักว่าเออพริกไทยอะไรเงี้ยก็คือจะรู้จักเพลงรักสามเศร้า
อือฮึ อ่า ค่ะ
ก็ตอนนั้นก็รู้สึกประมาณ3-4ปีแล้วค่ะ3-4 ปีที่แล้วหลังจากนั้นก็ได้มีผลงานออกมาเรื่อยๆก็จะเป็น
อือฮึ
After Six เวรกรรม
อืม
Special Love อะไรเงี้ยก็คือเป็นอัลบั้มออกไปแต่ตอนนี้ก็คือออกมาเป็นซิงเกิลเลยชื่อว่าคนเพิ่งจะโสด
อือฮึ อ
ใชื
ม่ค่ะและในความรักความชอบของเราที่เข้ามาสู่ในวงการเพลงเนี้ยมันเริ่มยังไงอะคะ
คือจริงๆเราเป็นคนชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กค่ะคือเหมือนกับว่าพอเวลาเราร้องเพลงเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเออเราชอบและคือคุณแม่เบนน่ะเป็นคนเหมือนกับว่าชอบร้องเพลงเนี่ยก็ร้องเพลงร้องเพลงอยู่บนรถอยู่บ้านก็ร้องคาราโอเกะตลอดเวลา
อ่าฮะ อืม อ๋อ
เราก็คือจะได้ตรงนั้นของคุณแม่มาแล้วก็เราก็จะมาแบบคุณแม่ก็จะร้องเพลงไทยเดิมเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบซึมซับอยู่กับท่านมาตลอดเวลาจนกลายเป็นว่าพอเวลามีงานปีใหม่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าน้องเบนขึ้นไปร้องเพลงหน่อยซึ่งตอนนั้นเราก็แบบเราก็ว่าเราร้องเก่งแล้วนะคือตอนเด็กๆเรารู้สึกว่าเราร้องเก่งแล้วแต่พอเวลาไปดูวิดีโอเนี่ยที่แบบว่าคุณแม่เคยอัดไว้ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเอ้ย
อื ม อือฮึ เออ อ่าฮะ ค่ะ อืม ขำไหม
ทำไม
ขำไหม
มันห่วยขนาดนี้เนี่ย
อืม
คือตอนนั้นเนี่ยทุกคนจะชมนะว่าเบนน่ะร้องเพลงเพราะร้องเพลงเก่งมากเลยร้องเพลงเพราะ
เออ อืม อืม
เอะอะก็คือคุณแม่ก็แบบว่าขึ้นเวทีขึ้นเวทีตลอด
เอะอะอะไรก็คุณแม่บอกว่าลูกฉันร้องเพลงเพราะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอยากโชว์
ใช่แล้วก็คือทุกคนก็จะแบบว่าชอบหมดอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วตอนนั้นเบนร้องเพลงอะไรอะคะ
ก็จะร้องเพลงไทยเดิมบ้างเงี้ยค่ะ
ร้องเพลงไทยเดิมเลยนะคะ
ใช
ไหน่ลอง sample ให้ฟังหน่อยสิ
ก็จะมีชื่อเพลงปาหนันนะคะของรวงทองก็จะ
อือฮึ อ่าฮะ
ปานั้นเจ้า เอ๋ยแสนงาม ทั้งรูปทั้งนามงามเหมือนยั่วนิยม
โอ้โห
อะไรอย่างนี้
แค่นี้ก็รู้แล้วว่าร้องได้นะคะมีความสามารถหลากหลายจริงๆเลยนะคะ ยังไม่ได้เล่าเลยว่าเข้ามา ค่าย RS ได้ยังไง
คือตอนนั้นนะคะก็ได้รู้จักกับพี่ต้องซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวงพริกไทยเนี่ยเป็นวงที่มีอยู่แล้วแล้วพอดีว่าเหมือนกับนักร้องเก่าอะค่ะเขา
อือหือ ค่ะ
ออกจากวงไป
อืม
ก็เลยต้องการนักร้องใหม่ซึ่งตอนนั้นน่ะจังหวะพอดีว่าเราได้เจอพี่ต้องอะค่ะเป็นมือกีตาร์ที่อยู่ในวงพริกไทย
อือหือ ค่ะ
เขาก็ชวนเราแบบเออเนี่ยน้องเบนลองเข้ามาลองร้องด้วยกันไหมเพราะว่าเขารู้จักเราเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วแล้วก็พอจะรู้ว่าเราก็แบบร้องเพลงได้อะไรอย่างนี้ก็เลยบอกว่าเออพอพี่เขาให้มาลองร้องเพลงดูลองซ้อมดูแล้วก็ลองเอาไปให้ทางผู้ใหญ่ที่ค่าย
อือหือ อ่า อือหือ
RS ฟังเนี่ย
ค่ะ
แล้วเขาก็เลยเกิดว่าเออชอบแล้วเขาติดต่อเรามาเราก็เลยกลายเป็นว่า plan ที่ว่าเราจะได้ไปเรียนต่อนี่คือแบบ drop ไว้ก่อนหยุดไว้ก่อน
ในเมื่อความฝันเนี่ยจะเป็นจริงแล้วอ่ะเราก็ต้องคว้าไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็เลยเรื่องเรียน drop ไปก่อนเลย
นอกจากบอกว่ามีความสนใจในหลายๆด้านแล้วเนี่ยโอ้โห เนี่ยยังมีธุรกิจส่วนตัวอีกด้วย
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เกี่ยวกับความสวยความงาม
ใช่แล้ว
ชื่อว่า
Oriental Beauty ค่ะ
เปิดมานานแล้วใช่ไหม
ก็ เปิดมาประมาณ4 ปีแล้วค่ะ4 ปีแล้วพร้อมๆกับการเป็นนักร้องเลย
อืม โอ้โหทำไมถึงสนใจด้านนี้อะคะ
คือจริงๆแล้วเรียกว่า เวลาเหมาะมากกว่าจังหวะเหมาะมากกว่าเหมือนกับว่าเราไปศึกษาแล้วเรามีโอกาสได้ทำจริงๆคือเรารู้จักกับผู้ใหญ่แล้วเขาก็หยิบยื่นโอกาสนี้มาให้เราว่าเราอยากทำเราอยากเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือเริ่มแรกไปเนี่ยเราเป็นคนชอบสวยงามอยู่แล้วชอบทำหน้า
อืม อืม อือฮึ อืม อือฮึ
เราอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกแบบการทำเลเซอร์ทรีทเมนต์ยาสิววิตามินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราชอบอยู่แล้วไง
อืม <chuckles> อือฮึ
คือแบบเบนก็เลยคิดว่าเราเป็นคนแบบ ตอนเด็กๆอะสิวเบนจะขึ้นเยอะมากบริเวณตรงเนี้ยแล้วก็คือเหมือนกับเป็นฮอร์โมนนะคะเราก็ไปหาหมอสิวกลายเป็นว่าเราหาจนแบบว่าเรารู้เรื่องยารู้เรื่องอะไรหลายๆอย่างแล้วมัน
อะฮะ ค่ะ อืมแทบจะเป็นหมอได้แล้วอย่างงี้
ยังไม่ได้
<laughs>
<laughs> อันนั้นคงเป็นต้องไปเรียนแพทย์อีกทีนึง
<chuckles> ซึ่งธุรกิจนี้ก็เปิดอยู่แถวแถวแจ้งวัฒนะ
ใช่ค่ะก็เป็นโลตัสหลักสี่
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็มีอีกที่หนึ่งเป็นอยู่ที่บางพี
อืมมีสองสาขาอีกต่างหากนะคะก็ว่างๆก็อยากจะสวยก็แวะไปที่คลินิกนี้ใช่ไหม
ใช่ ได้ค่ะ
อ่าล่าสุดเนี่ยได้ข่าวว่าชอบทำอาหารอีกด้วย
ก็ มันเป็นเหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่ามีโอกาสก็จะทำดีกว่าเพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่าเราทำอย่างวันพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
คือถ้าสมมุติว่าเบนจะไปมอบของชิ้นหนึ่งให้ผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เบนรักอะเบนก็อยากจะทำสิ่งนั้นเองคือเบนก็คิดว่าการที่เบนเรียนทำเค้กทำขนมเนี่ยมันเราสามารถใช้ได้จริงแล้วเราสามารถเอาไปมอบให้กับผู้ใหญ่ที่เรารักที่เราเคารพได้คือก็เหมือนกับว่าเป็นการแสดงความจริงใจที่เราใช้ฝีมือในการทำใช้ความรู้สึกในการทำซึ่งเบนคิดว่ามันอาจจะไม่ได้สวยอาจจะแบบไม่ได้แบบว่า
อือฮึ อืม อือฮึ อืม อืม อือฮึ อืม
ดีมากอะไรเงี้ยแต่คิดว่าเราใช้หัวใจเราในการทำในการที่เราจะสื่อสารออกไปเบนว่าน่าจะเป็นสิ่งที่แบบดูแล้วแบบ
อะฮะ อืม
แบบดีมากกว่าค่ะ
อืมแล้วความสนใจนี้มันมาตอนไหนยังไงอะคะ
คือจริงๆแล้วความสนใจมาตอนไม่นานเนี่ยค่ะ <laughs> คือเป็นแบบคือคิดว่าการทำเค้กเนี่ยมันเป็นการที่เราต้องใช้เวลานานและคือคิดว่าศึกษายากแต่พอเราได้มีโอกาสศึกษาจริงๆอย่างเพื่อนเบนเปิดร้านทำเค้กอยู่ไปเรียนที่ดุสิตแล้วก็คราวนี้เราก็รู้สึกว่าเราไปชิมเค้กเขารู้สึกว่าอุ้ยเก่งจังเลยอะทำได้ยังไงแบบ
อะฮะ อืม อือฮึ ค่ะ อืมอืม
มีเวลาว่างเนาะมานั่งทำเค้กอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าพอวันหนึ่งเราได้เรียนจริงๆเราได้เข้าไป
อืม
search Google ดูแล้วก็ดูว่ามีที่ไหนสอนอะไรบ้างเงี้ยค่ะเข้าไปศึกษาหาข้อมูลเรารู้สึกว่าเราใช้เวลาไม่นานวันหนึ่ง2
อือฮึ
วันจะทำเป็นเหรอเราก็คิดในใจแต่คือจริงๆแล้วเรามาทำเองอย่างตอนแรกเนี่ยเป็นหัดทำเค้กชิ้นแรกคือเป็นพายบลูเบอร์รี่ก่อนทำที่บ้านเลยก็เอาใช้ขนมปังเนี่ยมาตำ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 เสร็จแล้วเบนก็ใส่เนยใส่แล้วก็คนคนคนเป็นผาดมันนะคะแล้วเสร็จแล้วก็ไปซื้อตัวสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยเอามาโรยหน้าแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นแล้วก็ตัวครีมอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยซึ่งทำไม่ยากแล้วก็แจกเขาชิมหมดเลยแต่ตัวเองไม่กินนะ
อืม อะฮะ อา อาๆ อา ค่ะ อือฮึ อืม อือฮึๆ อืม อืมทำไมอย่างงั้นทำไมทำอย่างงั้น
<laughs> กลัวอ้วนกลัวอ้วน
อา
แต่คือแต่ระหว่างทำอ่ะเราจ้วงไปแล้วไง
แล้วก็ให้คนอื่นอ้วนแทน น่ารักมากเลยอะ
คือระหว่างทำเราจ้วง คือเราอ่ะจะกินอันที่มันเละสุดแต่เราจะทำให้กับคนที่เรารักเนี่ยกินอันที่ดีสุด
อ๋อดูดีขึ้นมาทันใดเลยนะคะ
อย่างนั้นไป ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเค้กชิ้นไหนที่มันเปาะที่มันห่างกันเบนก็จะคือโซยกินเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> อืม <chuckles> สวยเอง
ใช่แล้วก็อย่างถ้าสมมติว่าอันดีๆหน่อยอะไรเงี้ยจะให้ที่บ้านทานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ
แล้วก็มีทำอีกอันนึงทำชิ้นที่สองก็จะเป็นที่หัดทำเองอะนะคะก็เป็นคุกกี้เหมือนเดิมแหละ
ืม อืม ค่ะ
เปลี่ยนสูตรนิดหน่อยเป็นคุกกี้แล้วก็เป็นบลูเบอร์รี่แทน
อืม อืม
ก็เป็นคุกกี้เป็นโอริโอตำ
เป็น Oreo คุกกี้นะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ยสถานที่สวยงามมากเลย
ใช่ ตอนนี้ อยู่ที่นี่เลยค่ะเป็นบ้านเชฟที่สอนเบนเอง สอนฝึกฝีมือเบนเองในการ
อืม ค่ะ
ทำเค้กแล้วก็ทำหลายๆสูตรซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเบนจะบอกพี่หมูหวานว่าเบนทำนอกจากทำเค้กแล้วเบนทำคุกกี้ได้ด้วย
โอ้โห
ใช่แล้วก็ทำช็อกโกแลตฝัดได้ด้วยแต่ว่าตอนนี้ช็อกโกแลตฝัดหน้ายังไม่ค่อยสวยมาก
อืม อือหือ
ใช่
รอให้หน้าสวยอีกนิดค่อยโชว์
แล้วเดี๋ยวให้พี่หมูหวานมาชิมด้วยดีกว่า
อ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่หมูหวานว่าเดี๋ยวเราไปเข้าครัวพิสูจน์ฝีมือน้องเบนซ์ดีกว่านะคะว่าจะทำเค้กได้อร่อยจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปพบกันในครัวนะคะในช่วงหมูหวานชวนคุก CWOK คุกค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเบนจะมาทำสตรอเบอรี่ shortcake นะคะ ให้ได้ชมกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูส่วนผสมก่อนนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาดูส่วนผสมที่เราจะต้องผสมนะคะ มีหนึ่งเลยคือมีแป้งนะคะ แล้วก็มีนม แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ ไข่เนี่ยใช้ทั้งหมด 6 ฟอง แล้วก็ส่วนผสมสุดท้ายนะคะ นี่เลยค่ะ เนยค่ะ เราจะใช้ตามทีหลังนะคะ ตอนก่อนอื่นเราก็จะต้องผสม 4 อันนี้ก่อนอ๋อ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ตัวนี้ด้วยค่ะ SP นะคะ จะทำให้แป้งเนี่ยฟูแล้วก็แตกตัวค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาใส่เข้าไปในที่ตีนะคะ ตามด้วยนี่เลย SP นะคะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มตีจากเบอร์ที่เบาก่อนนะคะ ค่อยๆให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็ค่อยๆแรงขึ้นค่ะ เอาละค่ะหลังจากที่เราตีครบ7นาทีแล้วนะคะตอนนี้เราก็ต้องใส่เนยเข้าไปนะคะเพราะว่าต้องใส่เนยทีหลังนะคะเพื่อให้เนยมันมีกลิ่นหอมแล้วก็เข้ากับตัวเนื้อของแป้งได้ดีนะคะแล้วก็ใส่เนยเข้าไปเลยค่ะเนยตัวนี้นะคะต้องเป็นเนยที่ละลายกับน้ำอุ่นเท่านั้นนะคะแล้วก็อย่าให้มันละลายมากเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะคะ ก็เราก็ทำอีกนิดนึงคนอีกนิดนึงให้มันเข้ากันนะคะใช้เครื่องตีเหมือนเดิม ใส่แป้งลงไปเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะนี่คือเนื้อแป้ง1ชิ้นนะคะที่เบนเตรียมไว้นะคะและเดี๋ยวเราจะเข้าไปอบกันเพื่อให้ตัวแป้งเนี่ยฟูแล้วก็เตรียมเพื่อจะทำเค้กต่อนะคะ นี่เลยค่ะหลังจากนี้ 25 นาทีนะคะเราจะมาดูหน้าเค้กที่เบนทำไว้กันนะคะว่าจะหน้าตาออกมาเป็นยังไง เรียบร้อยแล้วนะคะก็ตอนนี้เราได้ตัวแป้งเค้กของเราแล้วนะคะก็พอเราได้มาเสร็จนะคะตัวขอบเนี่ยมันยังติดอยู่กับตัวนี้อยู่นะคะเราจะต้องเลาะออกก่อนเพื่อให้ มันอยู่ได้ เลาะออกมาจากขอบนะคะแป๊บนึงนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เราไม่ได้ใช้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาออกมาก่อน ตอนนี้ตัวเค้กเรียบร้อยแล้ว เราจะไปทำตัวแป้งนะคะที่อยู่ข้างในตัวไส้นะคะแล้วก็ตัวข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ มาละค่ะเดี๋ยวเราไปทำตัวไส้ข้างในกันก่อนดีกว่า ส่วนผสมนะคะก็นี่เลยนะคะมีตัวแป้งนะคะแป้งเหมือนเดิมแล้วก็นี่เป็นครีมคัสตาร์ด เราก็มาตีกันนะคะ ตีไปเรื่อยๆนะคะจนฟู เดี๋ยวเราจะต้องใส่น้ำลงในแป้งคัสตาร์ดนะคะอีก800 กรัมค่ะแต่ก่อนที่เราจะใส่เนี่ยต้องมาชั่งก่อนนะคะเพื่อได้ปริมาณที่พอเหมาะและก็พอดีค่ะโอเค เอาละค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับตัวหน้าของครีมมันนะคะ ที่เราจะใช้เป็นไส้ด้วยแล้วก็ใช้เป็นหน้าด้วย ได้แล้วนะคะแล้วก็มาใส่ในนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็มาเตรียมนี่เลยค่ะสตรอเบอรี่นะคะสิ่งสำคัญไม่ได้เลยในการทำสตรอเบอรี่ก็คือสตรอเบอรี่นะคะ เอาล่ะเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะเอาตัวนี้ละค่ะไปแช่ตู้เย็นนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้มันเข้าที่แล้วก็ให้มันอยู่ในอุณหภูมิที่กำลังน่ารับประทานเลยค่ะ เอาละค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือตัว เนื้อเค้กของเบนเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมายกออกดูซิจะเละหรือเปล่า เอาละเอาละเอาละ ใส่ตัววิปครีมนะคะ วิปครีมนี่เป็นวิปครีมหวานนะคะ ซึ่งเราเอาไปตีแล้วนะคะ แต่งข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ซ้ายขวาซ้ายขวา
โอ้โห นี่ใช่ไหมสตรอเบอรี่ shortcake
ใช่ค่ะฝีมือเบนเองเลย
ทำไม่ยากเลยใช่ไหม
ก็ไม่ยากค่ะแต่ว่าค่อนข้างที่จะถ้าสมมติว่าไม่ใช้เครื่องตีอ่ะ
อืม
คือจะแบบจะเหนื่อยนิดนึงแล้วคือเบนก็แบบว่าอาศัยสูตรลับไงเราก็ใช้เครื่องในการตีเลยตัวเค้กมันืก็
อืม อืม อ ม
ฟูด้วยแล้วก็เข้ากันด้วยแล้วก็ไม่แบบ
อืม
ไม่ต้องมานั่งแบบว่าคนจนแบบว่ากล้ามขึ้นอะไรอย่างนี้
อืมแต่ไม่รู้ว่าน้องเบนเนี่ยหวังดีประสงค์ร้ายหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้แอบได้ยินนะคะว่ากินแล้วรับรองอ้วน อ๋อ
<laughs>
คิดว่าจะให้พี่หมูหวานเนี่ยอ้วนกว่านี้อย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้แบบคืออย่าทานบ่อยคือทานเป็นแบบเทศกาลหรือไม่ก็ทานนิดๆหน่อยๆพออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้เป็นตั้งใจจะมาให้พี่หมูหวานชิมว่าของเบนเนี่ยพอไปวัดไปวาได้ไหมคะ
อืม อ่าพี่ว่าอย่าเพิ่งไปวัดไปวาเลยนะคะ
<laughs>
ไปที่ปากของพี่ก่อนดีกว่านะคะ
โอเคค่ะ
เห็นบอกว่าเดี๋ยวเสร็จจากเรียนทำเค้กแล้วเนี่ยจะเรียนอย่างอื่นอีกด้วย
ก็ตั้งใจไว้ว่าอยากเรียนทำเส้นพาสต้า
อืม
ใช่
ทำเส้นเองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าทำพาสต้าเองมันว่ามันยังไม่เต็มร้อยคือเราต้องแบบเรียนถึงขั้นทำเส้นแล้วก็แบบให้แบบออกมาเอง
อือหืออย่าบอกนะว่าจะเดี๋ยวจะเปิดร้านอาหารอีกอ่ะ
เบนจะให้พี่หมูหวานชิมก่อนเลยค่ะว่าพอเปิดได้ไหม
โอเคเดี๋ยวพี่มาทดสอบฝีมือให้นะคะถ้าอร่อยจริงเนี่ยก็จะการันตีเลยสุดท้ายนี้มีผลงานอะไรจะฝากไหมคะ
การันตี ก็ตอนนี้นะคะก็เป็นซิงเกิลล่าสุดนะคะคนเพิ่งจะโสดนะคะก็ยังไงก็ฝากแฟนๆด้วยนะคะถ้าสมมติว่าใครได้ติดตามก็ยังไงก็ฝากดาวน์โหลดด้วยละกัน
อือฮึ อืมนะคะเอาล่ะถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องชิมกันแล้วก่อนอื่นต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะคะน้องเบนซ์วงพริกไทยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ